ต่อไปนี้ จะได้เทศนาธรรม สติปัฏฐานสังยุต สังยุตตนิกาย ผูกถ้วนสามต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สายยันธรรมปิมพิงคเวปะโลอาภา ยันโตอากุสโลสุโธลาจะนังวา ลาจะมหามัตตังวาอานันนาจานะนันจาเยหิสุเปหิตังอา ปัญจุปติโตอาภาสันติ ลำดำธรรมันเทศนามาถึงสันติปทานผูกทวนสาม อันพระอาจารย์เจ้าตนชื่อว่าอนันตเถรเจ้าหากได้สำแดงเวนสัญจานาในติตามกลางพระอรหันตา เจ้าทั้งหลายอันใดห้าร้อยพระองค์มีพระมหากัสสปะเถรเจ้าเป็นประธานนายเมื่อกตา มา ปัทมกาสังกายนาธรรมวติวานันแลพันเตกาสปะเถรเจ้าโดยดาคาแด่พระมหากัสสปะเถรเจ้าตนเป็นผู้มี อายุมากนางคาตนชื่อว่าอนันตาหากได้สันดำรับฟังมามุขขันตัวลังแต่พระอุบแก้วชื่อว่าปากแห่งตนพระพุทธเจ้าโดย ดังโภคาจังได้เวนสันจนาไปนานั้นแห่เธอยังมีสมัยยากาลังคำหนึ่งตาสัต สัทธาอันวันสัมปัญโยพามพลดันเจ้าก่อนได้เรียกมาหามายังภิกขุตั้งหลายเฮอมาประสุมจุ่มนุมกันเพราะว่าพานตนแก้วหอ นอพระพุทธาก็จางกาจิงตันดาปะธรรมันเตสนาอันมีชื่อสันติปทานโสดในติตามกลางแห่งปิงโค สันดามาสังขารเจ้าตั้งหลายและปิงคาเวดุราปิคุณตั้งหลายอันว่าปอ ปองอาขัวพัวบอชละฉลาดหลอกลวงแหลมมาบัมมา เลินพาลาจะมหากาสนาอันว่ามหาเสนาอามาตย์แห่งพระมหา ก่อนสัมปาเทนเจ้าอางเกาดีโดยโภชนะอาหารอันมี เรียบว่าลอยก่อนเดอันจมนางอาผ่องอันคมนักผ่องอันเพชรนักอาผ่องอันวานาลำผ่องอันเม โลดอันนา เฟือนาฝาดผ่องอาอันนาบ่อ เฟือนาเฟือนบ่อฝาดพองแก้ว เก็มพ่องว่ามาจางพ่องเพราะว่าพ่อขัวโพนันบ่จ้างพิจารณายัง เครื่องใส่ยังอาหารแห่งตนแรงก็มีวันนั้นและอาหารแห่งเฮานั่นแล ด้านเจ้าพาใจอาลำปาวาตานาแบ่งใจเอาอาหารอันบอดจาบอดใจหรือว่าอันตานลับเอาอาหารฟงนั้นไปไว้มั่งนาง อันว่าอามที่ตานกาวาจมเจือนาจืนจมมาอาหารอันนั้นอันนี้อาหารแห่งเฮาบ่ มีรสอันนาสมมากนางตันจอมใจตังอันหวานตันแบ่งยังอาหารอันมี รสอันสมมากนักได้ไว้ หรือวางจอบอาหารอันมีรสอันสมนักอันนั้นอาหารของเฮามี เขาจะ ลดอันซาอันขมนักเผ็ดนักหวานนักมีรสอันเฟือนฝาดนักอันมีรสอันเฟือนฝาดก็ลบอันเก มา มีรสอันจางงามนาตันจอมใจหรือหวานตันแบ่งเอาอาหารมีอาวา จะลดอันขมนักเผ็ดนักหวานนักมีรสอันเฟื่อนฝาดมาและมีรสอันบ่เฟื่อนบ่ฝาดมีรสเค็มมีรสจางรสบางเบาเอา ไว้รับเอาไว้จมจืนยังอาหารอันมีรส อันขมมาดังนี้เป็นต้นเลย ป้อ ขัวโพนันเตียนยอมบอดได้กาจักอาจางอาลังวันขัวเครื่องนุ่งห่มก่อนี้อันนี้เป็นพอเหตุสันใดจางก็พอเหตุก่อ คือว่าพ่อขัวโพนันบอกว่าความฉลาดลวงแหลมบ่พิจารณากา ก็ยังเครื่องไม้ ของตนก็ห่างเป็นฉันนั้นแลดูกาลาเป่งกุนตั้งลายเป่งโกห่างตนได้ พระธรรมเวทในนี้ก็หากเป็นฉันเดียวฐานานั้นนาเหมือนกันและเป็นผู้มีการนาจลาดลวกแหลมเตียนยอมพิจารณาภายในกาย พิจารณา หันเวทนาในเวทนาพิจารณาหันจิตในจิตพิจารณาหันธรรมในธรรมโยมีสติสัพพะ สากำจัดเสียยังอาภิญญา และจะโตมันนันจาในโลกเสียใดเมื่อต้านพิจารณาหันยังกายภายในกายโยจิตก็เตียนยอมบอดตั้งมันต้านยังจะลาดเสียยัง โอปังกิเลสบอดใดก็ท่านก็กำหนดเอาอย่างนิมิตนั้นเพียงข้าวภิกขุตนนั้นเตียนยอมบอดได้ตัดหูธรรมอันเป็นของปงอาผู้เป็นสุขในอา ที่ทักธรรมนาและบอดได้ยังสติสัพพะสะอันนี้เป็นเพราะเหตุอันใดจาก็พอเพียงกุตนนั้นก่อนจะลาดลวงแหลมบ่หูจักกำหนดเอาอย่าง นิมิตแห่งจิตของติดดังนี้แลดูกาลาภิกขุตั้งหลายพ่อขวาเป็นผู้ฉลาดลวกแหลมเบามา มาบำเลินในพระราชาและมหาอามาตย์ของพระราชาก็ดีโดยอาหารอันมีเอา ลดอาจะลดหวานภาการลายภาการมีลดอันเตียสมมานักพองขมนักพองหวานนักพองเมีย ลดอันเฟื่อนฝาดพองเก็มพองจางพองก่อป้อขัวโปนานเตียนยอมก็พิจารณาของวาย ของหมายอาหารของตนนานาวาวาอันว่าอาหารของเขาว่าสันใดก็ตานนาจอมใจตานแบ่งอาหารฟงนี้ไว้ตานกิน อาหารอย่างนี้ไว้มากนักหรือว่าตานชอบสู่อาหารนา อย่างนี้อันนี้มีรสอันสมนักต้านจอมใจอาจารย์และนางนั้นว่าวานาตานแบ่งอาหารมีอันรสอันสมนักกา กินอาหารมีจา รสอันสมมานักไว้มากนักและชอบใจอาหารอันมีรสสมมา สมนักกว่าวันนั้นอาหารแห่งเรามีจะลดอันขมนักเผ็ดนักเค็มนักหวานนักมีรสอันเฟื่อนฝาดบ่ เฟื่อนฝาดอาลามีรสเค็มมีรสจางลา ต่างจอมใจ หรือว่าตานาแบ่งยังอาหารอย่างนี้ไว้ลดอาหารอย่างนี้มีเป็นอันมากนักแล ชอบโซอาหารอันมีรสขมเป็นต้นฟงนั้นนายินนา ยิ่งนางปอควัวควัวนั้นนาเตียนยอมได้ยังของนุ่งของหอ ของนุ่งของห่มและจอบโซอาหารอันนากาได้กาจางและ รางวัลอันนั้นเป็นเหตุโดยปัจจัยการจันได้ก็เพราะเหตุว่าพ่อควงคนนั้น เป็นบนฉลาดลวงแหลมโอจังปิ่นจาลนาของหลายอาหารแห่งตนว่าแม่นว่าเป็นจันได้ดูกาลาภิกขุตั้งหลาย ภิกขุอาลังตนนานานาผู้อยู่ในพระธรรมกรรมวินัยก็หากเหมือนกันดังอันแลเป็นผู้ฉลาดลวงแหลมตันยอมพิจารณากาย กายไปในแหลมพิจารณาหันเตวนาในเตเวทนาพิจารณาจิตใจดาในจิตพิจารณา หันในธรรมโยมีความเปลี่ยนอันบากนางมีสติสัพพจา สัพปันสังกำจันเสียนยังอาภิชาและโตมันนันจาในโลกนี้เสียนได้เบือนตันพิจารณาหันกายในกายมาพิจารณาหันเวทนากายในเวทนา พิจารณาหันจิตไปในจิตพิจารณาหันธรรมไปในธรรมจิตของท่านเตียนยอมตั้งมันบ่หันนา บ่หวั่นไหวตันนามา ละเสียแล้วยังอุปจิเลสไว้ตั้งกำหนดเอานิมิตอันนั้นภิกขุตันนาเตียนยอมได้ยังธรรม อันเป็นของอยู่เป็นโจกใน ติจธรรมาติฏฐธรรมนาและได้ยังสติปัสสะ สะ อันมีปเป็นพระเหตุพระการจันได้คือเพราะเหตุว่า อาเพ่งโคตนนั้นมีการฉลาดลวงแหลมมากำหนดนาเอายังนิมิตแห่งจิตของตนนั้นและความแห่งในสูตร สูตรก็มีดังนี้แลวิสัชนามา กังเกียงเต้านี้ก่อนแล ลำดำมาทันแต่เน้นจังได้สำแดงเวนจันจนาแห่งกิลานาโจตอมไปไปนาวาพันเต ข้าแด่พระมหังกันสัมปานเต็นเจ้าตนดังอาบาลีว่าอวยวัมเมสุนตังเป็นดังนี้เป็นตนตามดังผู้ข้าตนชื่อว่าอนันตา หากได้สันดำดำฟังมาแล้วติเนนยังมีในสมัยยากาลังขับหนึ่งพังกาวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราได้สถิตนั่งอยู่ในเจ เวจุอาก ลูกกามเขตแห่งเมืองเวสาลีก็มีและอาทิในกาล นั้นสัมปัญโยพระพุทธเจ้ากำเรียกมายังเพียงคนตั้งหลายและจริงตัดว่ามานามาตุเจ้าเพียงกูตั้งหลายตันตั้งหลายจงปากันเข้าจำปาวาจาในเมืองเวสาลีโดยรอบตาม มิตรและสหายของเพื่อฝูงแห่งหมู่ตนนาแต่เตอส่วนตนนาเฮาวาตันทางกันทางของเขาจำเลินนา ว่าสาอยู่ในเมืองเวโจ กามาไกเมืองเวสาลีนั้นแลเหตุกันนั้นแลปิงกาเว ภิกขุต่างหลายก็รับเอากำแห่งพระพุทธเจ้าวานสาธุพันเตจุตนแลก็ปากันเข้ามาจำวันจาอยู่ในเมืองสาวัตถี อาเวสาลีตินันและก็รอบเมืองอา จนรอบเมืองอาพร้อมโดยมิตรอาสหายแห่งตนก็มีแลพุทธาอันว่าพระพุทธเจ้าของเก่าจามาวาสาใน เวจุวนารามอันนั้นนาเหมือนกันและในกาลอันนั้นและพระพุทธเจ้าก่อนได้สันเด่นเข้าจำเนินนะว่าสาในเวจุวานากามนั้นส่วนอันว่าเปียที่อันกาแก่กาเตียนยอมก็มาบังเกิดขึ้นโจ ทุกขเวทนากายมรณะก็กำลังเป็นไปอยู่ตามดังผู้ข้าได้ยินมาว่าในฐานะที่นั้นพระตถาคตเจ้า ก่อนทะลงยังสันติปัฏฐานอันนาลางบ่หันนาไว้แต่โลกเปลี่ยนที่ฉันใดในกาลเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็มาติวิตังใน พระหอลันไทยวางการตีเฮาบอมบอกแก่พิงโคผู้เป็นพุทธา อุปถากและยังมีใน บ่อนใดว่า สั่งอันละอำลายังเพียงคนตั้งหลาย และจักเป็นปาลีนิมิตาปายไปนั่นก็หากบ่สมควรแก่เฮาแต่แลเป็นฉันใดเฮาจาก ผมยังเปียที่เตียเสียโดยอาริยาก็มีความเปลี่ยนและก็มาทันลงสร้างขานอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็มาทันลงคม เสียยังเปียที่อันนั้นโดยความเปลี่ยนแห่งตนและก่อนทันลงชีวิตอาณาสังขารนาอยู่ก็มีแล ในกาลเมื่อนั้นสังกายปุณีเจ้าก็เสื่อมหายโดยเปียที่อาเราว่าแลตี บอบปอนนานสัมปัญโยปามพุทธันเจ้าก่อนสถิตนั่งอยู่บนอาสนะคันเข้าหาแต่แป้งปูลาดไว้ที่หิมเงาแห่งปลา อาวิหารก็มีแลอาตาโตลังลำดำทันแต่นั้นส่วนอันว่าอนันตะเถรเจ้าหากเป็นอยู่พุทธาอุปถากก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าถึงที่สถิตแล้ว โยแล้วก็กระทำมานันสร้างการก้มกราบไหว้สาวาอาภูคาตินันสมควรแห่งตน แล้วก็ขาบทูลสาไว้ว่าพันเตปังกาวางคาแดมปังกาโกกาพุทธันเจ้าตนพระเสดกว่าโลกตั้งสามภูคามาเลงหันยังพา พุทธเจ้าจะลงโอ ดอดทนและตั้งอยู่ตามอัตตา ภาวะตนเฮอเป็นไปได้กา เนี่ยเมื่อตนนั้นก็พระพุทธเจ้าก็โปรดจะดังบ่อนาตวง ติงแม่นวาติสาตังมวลก็บ่พากลแก่ปูกาธรรมตังหลายอันบ่แจ้งใส ในหอระไทยแห่งผู้ข้าก็พอพามุนีเจ้า มาทะลงยังเปียที่เรา โลกาลันแต่ต้นมาแห่งพงคางก็มาเบาออกงาเบาใจ โยน้อยหนึ่งว่าพระพุทธเจ้ายังพาลบแก่ภิกขุสังฆา สาวังกะแห่งพันสังกายามุนินเจ้าแล้วตัดเทศนา ปัญชิมาวา ทากถาอันใดอันหนึ่งสันนาอันสักอันเมื่อยังพาเข้าไปสู่พระมหาปรินิพพานดังนี้แลโสพังกาวาส่วนอันวานสัมปัญญูพระพุทธเจ้า จึงออกยังพุทธวาจาวาดูอานันตาอันว่าในกาลบัดนี้เพียงโคตังหลายยังมีมา วังอันใดแถมจริงผ่านตานทางการตานันจาธรรมเทศนาตั้งหลายตัดทางการต่างก่อนได้สำแดงเทศนาคือกะตำบ่เฮมีตั้งภายในและภายนอก พานตัดทางการต่างก็บ่ได้ปิดบังยังธรรมเทศนาไว้สักอย่างสร้างภาการโดกาลาอนันตะโดโพได้มีกัน โคพิจารณาดังนี้แล้วเฮาจักรักษาวิราภิกขุสังฆาอาตังหลายว่าภิกขุสังฆาตังหลายว่ามีตันทางกันตาเป็นหัวเตผู้นั้นจังเปิง พระโลภสังขารเจ้าตังหลายว่าบ่เฮอปานเจ้า มังโควาตะสันใดและแน่แต่และดุกราอนันตพันตันทางกันตังก็บอกคือได้ มีการก็ดีละคนนาสันนันและตันทางก่อนตานนั้นพระโลภซึ่งอาสังฆา และเฮปา พระจบอา มาโอ วาทสานาสังแถมเราจาในกาละเมื่อนั้นเฮาตะทางกันตา ได้แต่แถมก็เป็นจาและเป็นผู้ใหญ่และลวงเลยกาละแห่งทนเวนยาลาเวนยาแข่งเฮาตานทางกันต่างก็มาถึงเป็นสิบปีและแผบเตรียมใบปุงกาลาตุดจะดังเกี่ยว อันเก่าหากโลกาเก่าเหล่าไปจางสามมาแถมตุกแต่โดยไม่ไผ่สันใดกายะเนื้อกว่าตัวแห่งพานตานทางการต่างก็เพียมเตรียมไว้เหมือนดังเกีย เกียนอันนาเก่านั้นแลจางไปได้ ก็พาดุจจะดังเกียน เก่าอันคำหากมา ซ้อมมาแถมมาซ้อมแซมมาดวงโดยไม้ไผ่สันนั้นและดูกาลาอนันตะในเมื่อสมัยกาละเมื่อใดตัทธา กันตะหากเข้าสู่เจโตวิมุตติอันนี้นั้นมีบ่มีนิมิตอันใดเพราะบ่วางกระทำไว้ในหอรันไทยตนอันมี นิมิตอันตั้งหลายพงนั้นพอตัทธากันตาโดยเสียยังเวทนาหากเสียงสิ่งเสียง พระการสาแล้วก็พงนั้นในกาลสมัยกาลเมื่อนั้นพระตถาคตาเตียนยอม โยโดยความผาสุกเหตุดังอันสู่ตันตั้งลายจงมีตนเป็นที่เปิงที่อาศัยอย่าได้ เปิงอาศัยปุคละอันแด่เตอตันตั้งลายจงมีเจ้าเป็นที่เปิงที่มาอาศัยอย่ามีสิ่งอันใดมาเป็นที่เปิงแด่เตอที่เปิงแด่เตอดูกาลาอนันตะอันว่าภิกขุตนใด หากมีตนเป็นที่เปิ้งที่อาศัยบ่มีอาณาอื่นมาเป็นที่เปิ้งที่อาศัยมีแต่ธรรมหากมาเป็น ที่เปิ้งที่อาศัยบ่มีสิ่งอันใดมาเป็นที่เปิ้งอยู่สันใดเราจาติภิกอันว่าภิกขุโพ อยู่แต่ในธรรมและวินัยนี้กองอาเตียนย่อมพิจารณา หันนากายาว่าเป็นไปในกายมาพิจารณาหันเวทนาว่าเป็นเวทนามาพิจารณาหัน ว่าจิตเป็นแต่จิตมาพิจารณาหันว่าธรรมว่าเป็นแต่ธรรมอยู่มีความเพียร มีสติสัมปัสสะ กำจัดตันเสียยังอภิจา และโตมนัสสะในโลกนี้เสียได้และดูกาลาอนันตภิกขุตังอาลายเป็นผู้มีตนเป็นที่เปิง ที่เปิงที่อาศัยมีบ่มีปุงกาลาผู้อื่นมาเป็นที่เปิงที่อาศัย มีธรรมเป็นที่เปิ้งที่อาศัยบ่มีอันใดหนึ่งมาเป็นที่เปิ้งที่อาศัยฝูงดังนี้แลดูกราภิอานันตะก็มีอยู่ในผู้หนึ่งในกาลบัดนี้ก็ดี เมื่อเฮาล่วงลับดับไปได้แล้วก็ดีจังเป็นผู้มีตนที่เปิ้งที่อาศัย บ่มีผู้อื่นมาเป็นที่เปิ้งมีแต่ธรรมมาหากเป็นที่เปิ้งที่อาศัยบ่เธอ มันเอาของอันอื่นมาเป็นที่เปิ้งภิกขุตั้งหลายเหล่าใดเป็นผู้หักจอบยังอาการ ล่ำเฮียนนากาภิกขุเหล่านั้นจังอยู่ประเสริฐล้ำเลิศแต่และนิธิตาขีญาอันกล่าวยังพระธรรมเทศนา กิลานะสูตรแห่งสติปัฏฐานาสังยุตตกถาอันมีมาในมหาวลวกังสังยุตตนิกาย ผู้ทวนสามก็บังคมสมเลสเด็จ